สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านยี่สิบสี่บาร์ครับ วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีน ก็ทางร้านวันนี้ก็คือ เอาไฟ แอล อี ดี เขาบอกว่าสวยมาก มาติดตั้งใหม่ในเฉพาะงานของฮาโลวีนวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูไฟของ แอล อี ดี ว่ามันจะสวยขนาดไหนวะ ในคืนนี้ว่ามันจะเล่นขนาดไหน เร็ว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  เป็นไงครับ เอฟเฟกต์สุดยอด วันนี้จัดเต็มอย่างเดียวเลยครับ ไหนลูกมืออ่ะ ไหนลูกมืออ่ะ วันนี้ผมก็ต้องขึ้นไปเปิด บนเวทีเป็นวันแรกของร้านด้วยครับ ก็ ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเปิดยังไง คนนี้เป็นพี่ๆที่คุม แอล อี ดี และไฟครับ สุดยอด สุดยอด เก่ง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  เนี่ยครับ อันนี้สวยมาก จะเป็นรูปมือครับ เห็นปะ มีคนเห็นปะ สวยครับ ยังไงเพื่อนๆที่อยู่สุพรรณบุรีก็อย่าลืม twenty-four bar นะครับ คืนนี้เขาบอกว่าจัดเต็มครับ แน่นอน รับประกัน ไปแล้วครับ